ว่าไงวัยรุ่น X Series สี่ ประตูท่อแซดเสียงหวานเสียง ผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย บาทใช้บัตรประชาชนใบเดียว เสี่ยยะจัดให้ครับผม สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมีเวลาให้ว่ายน้ำเป็นขับฟอร์รารี่ติดแก๊สวันนี้นี่นำเสนอ หนึ่งจุดเก้า Z X Series Blue Power สองพันสิบแปด สี่ ประตู เอาใจคนรักครอบครัว เอาใจครอบครัวสายซิ่ง ฝากระโปรงคาร์บอน แม็ก พี สามสิบเจ็ด ยางยีราฟชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน กระบะไรเนอร์สวยๆเอาไปฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวจากวัยรุ่นจ๋า ส่งฟรีทั่วประเทศไทย สามารถซื้อได้ทุกอาชีพ เสี่ยยะจัดให้ท่อแซดเสียงหวาน เบิงเบิงเบิง วู้ วู้วู้ นี่แหละครับ ความพิเศษของของตัวแซดมันจะ วู้วู้เสียงมันจะหวาน เสียงมันจะหวานพี่น้อง เลขไมล์สองหมื่นโลครับพวงมาลัยเป็น multifunction หกเกียร์หก speed กุญแจรีโมทจ้ะมาดูห้องเครื่อง ไฮไลท์ ไฮไลท์อยู่ที่ห้องเครื่อง อุ้ยโคตรสุดนะครับพี่น้องโคตรสุด ไมล์สองหมื่นโลปีสิบแปดบอกได้คำเดียวครับ ขับไปสามยูเทิร์น จอดอีกสามเดือนทำไม
ทำไมพี่
พัง หยอกหยอกรถมันวิ่งน้อย รถมันวิ่งน้อย ชุดท่ออินตรงอินเตอร์ครับผมสวยๆ แต่ว่าเครื่องเดิมนะครับ นะแผ่นเพจเดิมหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงเปลี่ยนเป็นคาร์บอนจ้ะเบิ้ลตัดสับระเบิดผ่อนเพียง ห้าพันแปดร้อย บาทใช้บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีทั่วไทย เสี่ยยะจัดให้อีกแล้ว มักโปรโมชั่นนี้ชอบแบบนี้พิมพ์คำว่าแก๋วแก๋วแก๋วแล้วแชร์ไป เสี่ยยะจัดให้ครับผม แก๋ว